สวัสดีครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับผม สวัสดี FC หมอลำไก่น้อยครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาครับพี่น้อง จังหวัดนครราชสีมาที่โคราชครับ บ้านผมครับ พอดีมาเยี่ยมผู้ใหญ่ใจดีครับ อาณาจักรเสี่ยแร่ครับ ป๋าแร่ คนที่หมอลำไก่น้อยศรัทธารู้จักเพิ่นดีครับ ซึ่งหมอลำไก่น้อยมาอยู่นี่ประมาณ 10 กว่าปีได้แล้วครับ บรรยากาศดีครับผมพี่น้อง ท่งไฮ่ท่งนาครับ โอ้ย สุดยอด นี่น่าจะเป็นหลังแรกทางเข้าก็ว่าได้ครับพี่น้อง บรรยากาศดีหลาย มีไฮ่นาครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดมากครับ พุ้นครับ ท่งนาครับ โอ้ย ไหนป๋าเดินพาตรงนี้หน่อย สวัสดี FC ยัง สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
แม่ ที่นี่เขาเรียกบ้านอะไรนี่
บ้านโนนขี้ตุ่นครับ
บ้านโนนขี้ตุ่น แม่ง ทุกวันนี้ได้ทำงานไหม
ทำครับ
ทำอะไร
ก่อสร้าง
ก่อสร้าง เป็นผู้รับเหมานี่
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อย แม่ง มันนิดหน่อยแล้ว หลักล้านเนาะ โอ้ บรรยากาศนะครับพี่น้อง หายากครับพี่น้อง บรรยากาศดีหลาย โอ้ สุดยอดเลย โอ้โหครับ อยู่ในเมืองครับพี่น้อง บ่มีโอกาสได้เห็นแบบนี้นะครับพี่น้อง โอ้ย นี่ครับ เอาแถวนี้แหละ สวย โอ้โห ท่งไร่ท่งนาครับพี่น้อง พุ้นนะครับ เบิ่งครับ โอ้โห กำลังหว่านข้าว ใช่ไหมตาแล
หว่านงอกแล้วนี่
งอกแล้ว คือมันไม่ต้องกลัวน้ำท่วมแล้ว หรือว่าถ้ามามากก็ท่วมมาก ตรงนี้เขาเรียกคลองอะไรนี่ หรือว่าเขาเรียกเหมือง
เหมือง เหมือง
โอ้ เบิ่งปลาครับพี่น้อง โอ้ บรรยากาศสุดยอดครับ ปลา โอ้ย เขาเรียกปลาคลอง น้ำสะอาดครับพี่น้อง น้ำใสมาก แม่ เดี๋ยวขอแพนกล้องนิดหน่อย อันนี้เป็นพริกใครนี่
พริกที่บ้านแหละ
บ่ พันธุ์อะไรนี่
พริกขี้หนูครับ พริกชี้
โอ้ย ฉันว่าไม่ขี้หนูแล้วนี่
นี่ขี้หนูขาวๆ นี่
โอ้ย ทำไมมันใหญ่ไป ไหนขอดูใกล้ๆ หน่อย
เนี่ย
ไหน
นี่
ทำไม
ขาวๆ นี่
บ่ โอ้ย ดีแท้พี่น้อง ดีหลายครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่ครับผมครับ หมอลำไก่น้อยครับ ป๋าแร่ครับ แม่ง เรามาดูบรรยากาศแบบบ้านๆ ครับพี่น้อง เคยไปอยู่แต่ในเมืองครับพี่น้อง อากาศคือบ่มีหรอกเนาะ โควิดไม่มีเนาะ
ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้โห พริกครับพี่น้อง นี่เป็นสวนพริกแบบอลังการครับพี่น้อง สุดยอดเลย ปลูกเองไม่มีขายใช่ไหม แจกพี่แจกน้อง ไม่ขาย อยู่แบบพอเพียง เสี่ยจิตพอเพียง โอ้ย อย่าไปทำเลย น้ำลำบาก ใครนั่น
จอย
อย่าไปทำเลยนะ มันลำบาก โอ้โหบรรยากาศดีหลายครับพี่น้อง เมงตาแรปีนี้อายุเท่าไหร่ ถึง50ยัง
63แล้ว
เอามีเงินเดือนกินแล้วนี่ โอ้โหเป็นคนมีเงินเดือนเงินดาวเงินเดือนอะไร60,000
เป็นสวแล้ว
โอ้ปะโต้เลย60,000เมืองครับพี่น้องบรรยากาศดำหน้าครับนี่อันนี้นาจอยบ่ หรือว่านาพ่อ อุ้ย มีกี่ไร่เนี่ย อุ้ย5 ไร่ก็ไม่ธรรมดาแล้วตั้งแต่แรเนาะ ฮะ ตรงไหน
นี่ยามันตายเขาฉีดยา
จอยฉีดบ่
มัน น้ำไหลท่อนั่นไหล
นี่ครับบรรยากาศครับโอ้พี่น้องดำหน้าครับหาเบื้องหน้าครับพี่น้อง ชีวิตที่มาดำหน้าแบบนี้ครับ จอยไอ้วานนี่ไอ้ดำนี่สามใช่ไหมนี่ หรือว่าแซม อ๋อแซมเขาเรียกแซมแต่เป็นคนอีสานเขาเรียกสาม
เต็ม
ทำไมแถวนี้ในดำนาแถว ไอ้บ้านโคราชไอ้แถวร้อยเอ็ดแรงแรงตะเล ไม่มีน้ำแบบนี้เลยนะ
โอ้นี่เพิ่งหายนู่นขาวเพชร
นะ ตรงจากไอ้ตรงนั้นเขาเรียกอะไรน้องป้องหรืออะไร
น้องสองแสง
น้องแสงบ่ที่ว่าสะตารวยอ่ะ
รัตรวยนั่นแหละ
สุดยอดครับพี่น้อง หาบรรยากาศแบบนี้ยากครับ
น้ำขาวเต็มนี่มันเพิ่งหายไปนี่
บ่มันแรงใช่ไหม
มันฝนหลักเดือดตกหลายวันแล้ว
ตะแรงตะแรงตอนเช้าดื่มเลยไหมหรือว่าละ เป็นคนดีเลย
ไม่ดื่ม
ไม่ดื่มไม่อะไรเลย ไม่ หรือว่าละแล้ว ตอนนี้ทำบ้านใครอยู่
แต่ช่วง
ฮะ
แต่ช่วงตรงหลังนี่ข้างบัดนาบันตะเป้า
ไปเหมามาเท่าไหร่ กี่ล้าน
ไว้นี่ถึงล้านเนาะเอาค่าแรงเฉยๆนี่
ค่าแรงนี่นะนัก ค่าแรง โอ้โหบรรยากาศบักพริกครับพี่น้องมาสวนตะแล่ทงไฮทงหน้าครับพี่น้องดีหลาย ต้องให้มันได้8 นาทีนะอย่าเพิ่งไปไหนนี่ เดินไปนี่แหละ แม่ครับ โอ้โหถ้าเป็นยูพัทยานี่ขายได้ข้างนอกตะแล่มาไหม พริกเนาะ บรรยากาศดีครับพี่น้องโอ้โหท้องในท้องหน้าครับ ตอนนี้ อันนี้เขาเรียกบ้านโนนขีตุน หมู่ที่อะไร
หมู่ที่9
หมู่ที่9ตะแรมาอยู่นี่กี่ปีแล้วนี่
โอ้มาอยู่ตั้งแต่26
แต่ก่อนอยู่สาพี
ใช่
อ๋อ แปลว่า เป็นอะไรกับพ่อเยซูเป็นน้องชายหรือเป็นพี่ชาย
พี่
เป็นคนพี่ นามสกุลเดียวกันเลย
ใช่
อ๋อ ทองสูงนี่เป็นน้อง
น้องคนที่3
เราตาแดงล่ะ
คนที่2
อ๋อตาแดงคนที่2
ใช่
มีญาติกันกี่คน
5 คน
มีคนที่4คนที่3อีก
มีผู้หญิง2 คน
อ๋อผู้หญิง ตรงนี้จอยหว่านหมดนี่ หรือว่ายังไงนี่ อันนี้ของจอยบ่ แถวนี้ของตาแลบ่
เนี่ย ยาวไปนู่น
อ๋อ ก็คือแบ่งกันอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
ตรงนี้ไหมที่ว่าแบ่งกันยาวลงไปเลย
ใช่
ถึงต้นไม้ใช่ไหม
นั่นแหละ นั่นแหละ ต้นไม้
ต่อจากต้นไม้ก็เป็นอีกของคนหนึ่ง
ของเจ้านี่ เจ้าที่ขายอยู่นี่
โอ้ เจ้านี่ก็ไม่ธรรมดาเว้ย เจ้านี่
พี่กำลังบวชนาคอยู่นั่นแหละ
แปลว่าที่แบ่งกันนี่เป็นที่ของพี่ของพี่น้องกันใช่ไหม
ใช่
เราปู่ย่าตายายแบ่งให้ ไอ้จอยนี่ อ๋อ จอยนี่เป็นลูกคนน้อง
ใช่
ถูกต้องไหม
ใช่
คนนี้เป็นคนโต เป็นของปู่อะไรนะ
ปู่เกิด
อ๋อ ก็คือเป็นญาติกัน ก็คือแบ่งกันแบบนี้
นั่นแหละ
แล้วจอยเขามีที่อีกไหมนี่ เขามีที่หม่องอื่นอีกบ่
มี
มีนาอีกที่หนึ่งใช่ไหม
ดูทางหลัง ฝากบ้านไปทางนู้น
ของใคร
ของแม่จอยนี่แหละ
อ๋อ เป็นที่ของ
ของเกิดนี่แหละ
อ๋อ ของปู่เกิดก็คือแบ่งกันอีก
ใช่
อ๋อ แต่ว่าเขายกให้จอยตรงนี้ จอยได้ตรงนี้ โอ้ ที่ใกล้บ้านนี่สวยมาก อย่าบอกนะว่าจ้างรถเกี่ยวเหมือนเดิม
เอ้า จ้างไหม
<laughs> 5 ไร่เดียวนะ บ้านฉันเกี่ยวไม่เกินวันเดียว
โอ้ย เดี๋ยวนี้คนเกี่ยวหาไม่มีละ
เกี่ยวเองนี่นะ
ก็หารถดี
ก็เกี่ยวเองแล้วก็นวด ขี้เกียจเนาะ
มันนานมาหลายวัน นวดไม่พอ 2 ชั่วโมงก็เสร็จแล้ว
ตากข้าวได้แป๊บเดียว
นี่กำลังจะมีเครื่องอบแล้ว
มีเครื่องอบอีก อบในตัวก็คือว่า
ผู้ใหญ่เขาให้งบประมาณมาทำแล้ว กำลังจะสั่ง
ก็คือทำอบที่บ้านหรือว่าทำต่ออยู่บนรถ
ที่สาธารณะเนี่ย
อ๋อ ก็คือเป็นที่ของหลวง ที่อบข้าว
นั่นแหละ นาผู้ใหญ่บ้าน นาบ้านผู้ใหญ่บ้าน
แต่ต้องใช้เงินไหม หรือว่าต้องจ้างไหม หรือว่าฟรี
อันนี้ยังไม่ได้ตกลงกันเลย แต่คือกำลังยังไม่สร้าง กำลังจะสร้างอยู่เลยตอนนี้
อ๋อ กำลังจะสร้าง โอ้ ถ้าเป็นบ้านชั้นดำนี่ตะเล แต่ว่าทำนาทุกวันนี้มันไม่รวย มันมีแต่ปุ๋ยมันแพง
โอ้ย ปุ๋ยแพง ข้าวก็ราคาถูกด้วย
ปุ๋ยสอบเท่าไหร่
1,800
โอ้โห
ทุกปีแค่ 800 ปีนี้ 1,800
ขึ้นกี่เท่าเนี่ย
ขึ้นกว่าเท่า เท่ากว่าละ
ทำไมไม่หว่านข้าวนี่จะทำไม่หว่านปุ๋ยก็ไม่ได้เกี่ยวนะใช่ไหมล่ะ โอ้โห อ่ะ สุดท้ายท้ายสุดนี่ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง อ่ะ สวัสดีก่อน ขอบคุณครับ
ครับ